ငါတို့မတို့ရခဲ့ခင်တကားလေးဖွင့်ထားတယ်ရောင်မ
หนุ่มน้อยหน้ามนคนไทยใหญ่เป็นศิลปินดังรู้จักกันในชื่อเดอะไซค่ะ เป็นเจ้าของยอด follow กว่า 300,000 คนใน Facebook แล้วก็กำลังโด่งดังใน TikTok ด้วย ในวงการเพลงไตตอนนี้นะคะ ถือว่าเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงค่ะ เพราะภาพลักษณ์หน้าตานี่ตามเทรนด์โอปป้าเลย แล้วก็ที่ได้ใจไปเต็มๆก็คือเวลาขึ้นเวทีแสดงหลายครั้งนะคะ ก็จะได้เห็นว่าสวมใส่ชุดพื้นเมืองไทยใหญ่ด้วย เดอะไซเป็นหนึ่งใน line up ศิลปินไทยใหญ่ที่จะมาร่วมงานไทยใหญ่ Festival on Tour ค่ะ ที่ลานม่วนใจศูนย์การค้าเซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พอร์ตกลางเดือนนี้ โดยงานนี้ค่ะจะมีศิลปินไทยใหญ่เข้าร่วมมากมาย เช่นศิลปินสาวสวยนางหมวยใส นักร้องชายชื่อดังจายหานแลง จายจอมเหลิน และอื่นๆ รวม 10 ชีวิตค่ะ ที่ผ่านมาศิลปินไทยใหญ่เข้ามาสร้างความบันเทิงแล้วก็เป็นที่รู้จักของพี่น้องในเชียงใหม่ไม่น้อย ส่วนหนึ่งเพราะมีชาวไทยใหญ่อาศัยอยู่มากค่ะ ในขณะที่จังหวัดอื่นๆ ที่มีชาวไตอาศัยอยู่ มักจัดงานเฉลิมฉลองปีใหม่ไทยใหญ่ ซึ่งมีศิลปินเข้ามาร่วมสร้างสีสันนะคะแล้วก็ยังมีการแสดงอัตลักษณ์ทั้งการแต่งกายอาหารและวัฒนธรรมอยู่เสมอ